เวลา 13:33 นาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระอุโบสถ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เขตพระนคร ประทานพระวโรกาสให้ ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์ภิรมย์ กมลรัตนกุล นายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ศาสตราจารย์ดร.บัณฑิต เอื้ออาภรณ์ อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและคณะ เฝ้าถวายสักการะ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 26 มิถุนายน 2565 และถวายปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ในโอกาสที่สภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีมติเป็นเอกฉันท์ขอประทานถวายปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประจำปีการศึกษา 2563 สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นอาจารย์ในสภาการศึกษามหามงกุฎราชวิทยาลัย สอนวิชาพื้นฐานภาษาอังกฤษ วิชาไวยากรณ์ภาษาไทย ทั้งเสด็จไปทรงประกาศพระสัทธรรมอย่างเครือรัฐออสเตรเลีย ทรงวางรากฐานเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างมีรูปแบบ ทำให้พระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทมีความมั่นคงในภัยรัฐประเทศ ทรงเป็นพระอุปัชฌายะให้บรรพชาอุปสมบทแก่กุลบุตร ประทานพระโอวาทแก่พระนวกะทั้งในเรื่องจรรยามารยาทและข้อธรรม ส่วนในระหว่างพรรษาโปรดประทานความรู้ในวิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรมและวิชาพระวินัยแก่พระนวกะ ทรงรับสมณฐานันดรตำแหน่งหน้าที่ต่างๆมาโดยลำดับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระมหากรุณาธิคุณ โปรดสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราช ทรงเป็นประมุขสงฆ์ ทรงเป็นหลักชัยสิริมงคลแก่คณะสงฆ์ ทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจสม่ำเสมอ เป็นแบบอย่างแก่หมู่คณะ ทรงเป็นหลักใจของพุทธศาสนิกบริษัททั่วหน้า เพ็ญบารมีธรรมอันไพบูลย์จึงส่งผลเป็นเกียรติยศเพิ่มพูนแก่ทั้งพระอารามคณะสงฆ์และราชอาณาจักร